สวัสดีเช้าวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สวนสุขใจไร่ทอฝันครับ โคกหนองนาออนไลน์ วันนี้พา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปดูการ ให้ อาหารเสริมกับกุ้งก้ามกรามนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้ นะฮะ วันนี้ก็ผ่านไปได้ เดือนกว่าๆแล้วจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เราปล่อยกุ้งก้ามกรามลงไปจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ตัว สองบ่อนะครับ วันนี้เรา มาให้อาหารเสริมครับ อาหารเสริมของเขาก็คือ มูลวัวแห้งนะครับ เป็นมูลวัวแห้งนะครับ มองไม่เห็นนะ เป็นมูลวัวนะครับ หนึ่งบ่อยาวประมาณนี้ก็จะ หว่านนะครับ ใช้การหว่านนะครับ หว่านให้ทั่วบ่อนะครับ เพื่อสร้างแพลงก์ตอน นะครับ สร้างไรน้ำไรแดงนะครับ ให้กับ กุ้งก้ามกรามนะครับ ได้กินเป็นอาหารเสริมนะครับ แล้วก็ตัวกุ้งฝอยด้วยนะครับ ไม่เยอะครับ ไม่ถึงครึ่งถุงปุ๋ยนะครับ เราให้ประมาณนี้นะครับ ในการหว่านลงไปที่บ่อ แล้วก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยากจะให้เสริม ถ้าน้ำขุ่นต้องการให้น้ำใสก็ มัดปากถุงนะครับ ใส่แล้วมัดปากถุงวางไว้ตาม ขอบบ่อ ไว้ตามขอบบ่อนะครับ ให้จมน้ำนะครับ เขาก็จะลอยๆอยู่นะครับนะฮะก็จะ ช่วยนะครับให้น้ำเราใสขึ้น สองบ่อนะครับ บ่อนี้แต่เดิมเคยเลี้ยง หอยขมนะครับ เลี้ยงหอยขม ก็จะมีหอยขมด้วยนะครับ แล้วก็มีปลานิลปลาตะเพียน นะครับ ที่ เล็ดลอดเข้ามาจากบ่อใหญ่นะครับ จากบ่อใหญ่เข้ามาที่นี่ นะครับ ก็ตัดแล้วครับ ตัดขอบบ่อ ตัดหญ้าออกไม่ให้รกเพื่อป้องกัน งู นะครับ แล้วก็สัตว์ที่เป็นอันตรายต่อกุ้งก้ามกรามนะครับ ถ้าบัวเยอะๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องตัดใบบัวออกนะครับ นะฮะเพราะว่ารกมากก็ไม่ดีนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของศัตรูของกุ้ง แล้วก็ ออกซิเจนในน้ำจะน้อยลง นะครับ เพราะฉะนั้นตัดให้มันโล่งๆกว่านี้นะครับ ก็มีได้ครับ เพื่อเป็นร่มให้เขาอยู่ให้เขาพักในช่วงกลางวันที่ มี แดดน้อยเออที่มีแดดจัดๆนะครับ เขาจะได้หลบ นะแต่ถ้า พอ หนาแน่นเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็น ใบกล้วยนะครับถ้าใบกล้วยแห้งนะครับ สามารถใส่ลงได้นะครับเป็นร่มเงาให้เขาได้นะครับเพราะว่าจะไม่มีการเน่าจะไม่เน่าเสียจะไม่เหม็นนะครับแต่ถ้าต้นเป็น นะครับ ไม้ที่เป็นไม้เป็นนะครับใส่ลงไปเกิดการเน่า นะครับน้ำจะเน่าเสียจะทำให้กุ้งตายได้กุ้งนอกได้นะครับ นะก็สังเกตดูด้วยนะครับถ้าวันไหนฝนตกลงมาหนักๆนะครับเหมือนฝนแสนหายอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีในเรื่องของ กุ้งนอกน้ำอันนี้เราก็ต้อง ไปดู นะฮะลงไปงมดูว่ามีกุ้งตายไหมนะครับ ฮะอ่าโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหว่าน นะครับหว่านแล้วจะมาให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งว่าหลังจากหว่านแล้วมันจะเป็นยังไงโอเคครับ ครับหลังจากหว่านลงไปนะครับ เราก็จะหว่านให้ทั่วๆบ่อ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวฝนตกมาเขาก็จะลงไปเองนะครับที่เราหว่านไป หว่านให้ทั่วบ่อเลยนะครับหว่านกระจายนะครับ ให้ทั่วบ่อ ก็จะมี ปลาซิว นะครับบ่อนี้จะมีปลาซิวด้วยนะครับไม่รู้มามายังไงเพราะว่านาผมจะอยู่ที่สูง ซึ่ง จะไม่ค่อยมีน้ำผ่านได้นะครับนอกจากน้ำบาดาลที่ผมจะเอามาผัน แต่ก็ปีนี้มี มีปลาซิวด้วยครับ ก็เลยถือโอกาส ลองเลี้ยงไปเลย นะครับข้อดีของการใส่ มูลวัวแห้งนะครับมูลวัวแห้งนะฮะก็เรียกฝุ่นเนาะภาษาบ้านเรา ก็จะช่วยในเรื่องของเป็นอาหารให้กุ้งก้ามกรามได้ด้วย กุ้งฝอยได้ด้วย อาหารปลาครับ อาหารปลาไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาตะเพียน ปลาซิว นะครับพวกนี้เขาก็กินด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ทั่วๆบ่อประมาณนี้เลย หว่านให้ทั่ว ตรงนี้ก็ทาง แม่บ้านนะครับก็เอา ต้นกล้วยแห้งนะครับตัวนี้เป็นกล้วยแห้งนะครับ เอามาลงนะครับให้เป็นร่ม ให้กับกุ้งได้ซ่อนตัวนะครับในช่วงที่เขา ลอกคราบ ในช่วงที่เขาลอกคราบนะครับเขาก็จะมา มา อยู่ในนี้นะครับในการลอกคราบ นะเพราะว่าตอน อผมงมดูกุ้งเนี่ย งมจับในนี้นะเจอค่อนข้างเยอะนะครับจะเยอะเยอะในนี้ นะครับเขาจะหลบอยู่ในนี้นะครับ มาดูบ่อนี้ครับ มีสองบ่อที่เราลงเลี้ยงไปนะครับ เป็นกุ้งก้ามกรามจากกาฬสินธุ์ นะครับกุ้งแม่น้ำ นะฮะที่หลายๆคนเรียกนะครับตัวนั้นแหละ ตัวนี้ก็หว่านลงไปแล้วครับ บ่อนี้ กุ้งจะตัวใหญ่กว่าบ่อเมื่อสักครู่ นะครับผมไม่แน่ใจว่า เกิดจากอะไร <laughs> แต่กุ้งใหญ่ครับบ่อนี้นะครับสังเกตได้จากเขาสามารถจับ จับปลานิลนะครับปลานิลตัวเท่าสองนิ้วเนี่ยเขาสามารถจับมากินเป็นอาหารได้เลย ซึ่งเรา ใช้ไฟสาไฟฉายส่องดู ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเจอนะครับเขา กินกำลังกินปลานะครับกำลังแทะกิน นะฮะ ซึ่งเป็นความสามารถของกุ้ง ซึ่งเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับกุ้งนี้เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ พืชก็กินนะฮะเป็นกินเนื้อกิน อหอยนะครับ สังเกตถ้าเราปล่อยหอยเชอรี่เนี่ย ลงไปที่บ่อครับ จะไม่มีการขยายพันธุ์เลยนะ ขยายพันธุ์ได้น้อยมาก นะครับเพราะว่า ถ้าตรงไหนที่มีไข่นะครับพอไข่ฟักตัวปั๊บ ตกลงไปที่น้ำนะครับ เขาจะรอกินตรงนั้นเลยครับ เขารอกินตรงนั้นเลย นี่ครับ เห็นไหม วันนี้ปลานิลที่เหลือจากที่เราล้างบ่อเราไม่ได้ใช้โรติน กำจัดก่อนนะครับก็คือ เอาน้ำใหม่ลงมาเลย นะครับเพราะว่าตอนนั้นเราจะปล่อยกุ้งไวหน่อย ก็เลยไม่ได้กำจัดจริงๆแล้ว ก็ถ้าถ้าจะเลี้ยง แบบให้มัน เต็มประสิทธิภาพก็คือจะต้องไม่มี สัตว์ชนิดอื่นอยู่นะครับล้างบ่อเสร็จปล่อยให้บ่อแห้งแล้วก็โรยปูนขาวไว้อาทิตย์หนึ่ง นะครับแล้วถึง เอาน้ำลงครับ นะอาจจะเป็นน้ำฝนน้ำบ่อหรือว่าน้ำบาดาลนะครับใส่ได้นะครับ นี่เป็น เทคนิคการเลี้ยงที่ทางเจ้าของบ่อแนะนำมานะครับ โอเคนะครับตรงนี้ทำไมถึงมีสแลมเขียวอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็คือ เหมือนที่บอกตอนต้นคลิปก็คือเคยเลี้ยง หอยหอยขม นะครับตัวนี้เป็นบังให้ร่มเขานะครับแต่พอดีไว้อย่างนี้ก็ดีครับก็เป็นร่มให้กุ้งในช่วงกลางวัน แต่บ่อทั้งสองบ่อนี่ความลึกก็อยู่ประมาณที่เมตรถึงเมตรยี่สิบ นะครับ อ่าตอนน้ำแห้งก็จะเหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนประมาณนี้ ก็ถือว่า อยู่ใน ช่วงของน้ำที่เหมาะแก่การเลี้ยงกุ้ง นะครับ ให้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามไว้ทานนะครับแต่ถ้าเลี้ยงในเชิงพาณิชย์เลี้ยงขาย ก็ต้องเอาใจใส่นะครับนิดนึง อาจจะต้องมี เครื่อง ตีน้ำนะครับกังหันลมช่วย นะครับหรือไม่ก็ต้องทำ ท่อน้ำแล้วก็ทำเป็นน้ำพุ่ง นะครับขึ้นด้านบนนะครับเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้น้ำให้กับกุ้งด้วยนะครับป้องกันน้ำแบ่งชั้นเนาะนะครับโอเคประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาชมและมาเป็นกำลังใจให้กับช่องโคกหนองนาออนไลน์อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับจากคนอีสานบ้านนอกคอกนาทำเกษตรครับสวัสดีครับ